กลับมาสู่ตอนที่ 6 นะครับ กับชุดวิดีโอสอนการใช้งาน LayOut 2020 นะครับ การเขียนแบบง่ายสนุกแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ ในตอนที่แล้วนะครับเราได้เรียนรู้วิธีการใช้งานคำสั่งดินสอใช่ไหมแล้วก็รู้จัก shape นะครับ shape ในโปรแกรม LayOut นะครับก็เหมือนกับ Group หรือ Component นะในโปรแกรม SketchUp นะครับคล้ายๆกันนะ เราเรียกว่า shape นะครับเอาละครับเรามาที่คำสั่งดินสอก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะคลิกปุ๊บนะครับ ก็อย่าลืมนะ เราคลิกขวานะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะ grid snap แบบนี้ครับ grid snap หรือไม่ grid snap นะครับ ซึ่งเราเรียนแล้วนะตอนที่แล้วนะครับ เอาละครับวิธีการคือถ้าเราคลิก 1 ครั้งครับ แล้วนะครับลากเมาส์มาบริเวณนี้นะครับ มันจะมีเส้นนะครับขึ้นมาให้เราหรือว่าลายนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละเป็นคำสั่งดินสอหรือการสร้างลาย shortcut ของดินสอนะคือตัว L นะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าในกรณีนี้นะครับ ห้ามคลิกค้างนะครับ คลิกแล้วก็ลากโดยไม่คลิกค้างนะครับ ห้ามคลิกซ้ายค้างไว้นะ มือใหม่บางคนนะครับ คลิกซ้ายค้างไว้นะ คลิกแล้วปล่อยมือจากเมาส์นะครับ แล้วลากมานะครับ แล้วคลิกครั้งที่ 2 จากนั้นมาลากต่อนะครับ ลากต่อโดยไม่คลิกค้างนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่ามันจะมีนะครับเส้นสีขาวๆ ไม่ใช่เส้นสีขาวเดี๋ยวเรียกว่าสีขาวๆครับ อยู่ในกรอบของเราเห็นไหมตรงนี้ครับเรียกว่า fill by default แล้วนะครับ หรือโดยตั้งต้นแล้วเนี่ยนะครับ โปรแกรม LayOut จะ fill ให้เรา ซึ่งบางครั้งถ้าเราไม่ต้องการนะครับ เราในขณะลากเนี่ย เราสามารถไปที่คำสั่ง shape style แล้วปิดคำว่า fill ออกไปครับ เห็นไหมเมื่อปิด fill ไปแล้วจะสังเกตเห็นนะครับว่าในตอนนี้ครับจะไม่มี fill อีกแล้วครับ โอเคไหมครับ กด escape ปุ๊บเรียบร้อยเลย ต่อไปครับผมลากต่อนะ ในขณะลากปุ๊บผมไม่อยากจะเห็น stroke ครับ ผมสามารถปรับ stroke ออกไปนะครับ และตอนนี้ครับผมเติม fill แล้วเอา stroke ออกไปครับ เอา stroke ปิดออกไปปุ๊บจะสังเกตเห็นนะครับว่าตอนนี้เห็นไหมครับ ผมจะไม่มี stroke แต่มี fill เห็นไหมครับ และความหมายคืออะไรในขณะสร้างชิ้นงานของเราครับ เราสามารถจะกำหนดได้นะว่าจะต้องการอะไรเห็นไหมครับ ถ้าต้องการทั้ง fill และ stroke ครับ ผมกดก่อนนะ แล้วกดดินสอครับ แล้วก็ลากเลยโอเคไหมครับ นี่คือหลักการเบื้องต้นนะ จะสังเกตเห็นนะครับว่าเราเนี่ยนะครับสร้างชิ้นงานขึ้นมาเนี่ย shape style เนี่ยสำคัญมาก เพราะเวลาเราลากดินสอนะแต่ละครั้งนะครับ ผลลัพธ์ออกมาอาจจะต่างกันครับ ไอ้ตรงนี้นะครับมี stroke อย่างเดียวไม่มี fill ตรงนี้มี fill อย่างเดียวนะครับ ไม่มีอะไร ไม่มี stroke อันนี้มีทั้ง fill และ stroke ดังนั้นต่อไปนี้นะครับต้องตรวจสอบให้ดีนะว่า shape ของเราเวลาสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ เคลียร์นะ แต่นะครับอย่างไรก็ตามนะครับ สไตล์เหล่านี้ของ shape ของเรา shape style เหล่านี้ครับ มันสามารถที่จะ Copy หากันได้ครับ วิธีการ Copy หากันคืออย่างนี้ครับ ให้เราใช้คำสั่งบริเวณนี้เรียกว่าสไตล์ กดสไตล์ครับ ผมต้องการ Copy สไตล์ตัวนี้มาไว้ตรงนี้นะครับ ให้เรานะครับกดสไตล์จิ้มปุ๊บ แล้วก็เอามาเทครับ เรียบร้อยเลย หรือผมต้องการเอาตัวนี้ไปเทตรงนี้ครับ หรือตัวนี้มาเทตรงนี้นะ ผมก็กดคำสั่งครับ จิ้ม จึ๊บ แล้วเทตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ง่ายไหมกดตรงนี้ จิ้ม แล้วก็เท เห็นไหมครับ นี่คือหลักการเบื้องต้นนะครับ เราสามารถที่จะสร้าง shape ขึ้นมา โดยกำหนด fill pattern และ stroke ได้ ไปดูตอนที่แล้วนะ สอนกับ fill pattern และ stroke นะ และนี่แหละครับคือ shape style ดังนั้นจำให้ดีนะ เริ่มต้นในการลากดินสอ เช็คให้ดีว่าเราต้องการแบบไหนนะครับ ในกรณีที่เป็นนะครับ ในส่วนที่เป็นมือใหม่นะครับ หรือมือเก่าเนี่ยเขาทำแบบนี้ครับ ถ้าต้องการสไตล์แบบไหนครับ เขาจะเลือกทั้งหมดนะ คลิกซ้ายครอบเหมือน SketchUp เลยนะ แล้วคลิกซ้ายค้างไว้นะครับ แล้วลากมาวางตรงนี้ นี่อันนี้คือหลักการของมือเก่าๆนะ แล้วเวลาเราจะลากอะไรก็ตามต้องการสไตล์แบบไหนครับ ก็ดูดเอา ดูด แล้วก็มาลากดินสอไหมครับ อันนี้เป็นแบบสไตล์แบบนี้ ถ้าต้องการสไตล์แบบนี้กดดูด แล้วก็มากดดินสอ เข้าใจไหมครับ นี่คือหลักการแบบง่ายๆในการทำงาน ดังนั้นทุกครั้งนะครับที่เราจะสร้าง shape style ขึ้นมา เราจะต้องนะครับคำนึงถึง fill pattern และ stroke เข้าใจไหมครับ นี่คือ basic นะครับ เคลียร์เนาะนะครับเอาละต่อไปครับ คลิกซ้ายครอบทั้งหมดนะ แล้วกด delete เหมือนกับ SketchUp เลยนะครับ อันนี้บอกเลยว่า layout เนี่ยเหมือน SketchUp ทุกอย่างนะครับ เอาละต่อไปครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการนะ ลากดินสอครับ อีกครั้งหนึ่งนะ คลิก เมื่อกี้เสร็จแล้วกด escape ครับ ต่อไปเราทุกคนดูนะ ถ้าผมต้องการลากเส้นดินสอต่อ ถ้าผมต้องการให้เส้นดินสอมันต่อกันเดี๋ยวผมลากมาก่อนนะสองเส้นครับ ถ้าผมต้องการให้เส้นดินสอมันต่อกัน ผมจะต้องคลิกขวานะ แล้วออกคำสั่งที่เรียกว่า auto join line auto join line คืออะไร คือเส้นที่เราลากต่อจากเส้นเดิม มันจะเชื่อมต่อกันทันทีครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยเลย auto join line แต่ถ้าผมไม่ต้องการครับ ผมกด L ดินสอ ผมคลิกขวานะครับ ผมเอา auto join line ออกไป แต่คราวนี้ครับ มันจะไม่ใช่เส้นเดียวกันเห็นไหมครับดังนั้นเองเวลาเราลากเส้นนะครับ เราต้องดูให้ดีนะผมขอลากต่อ L ดินสอครับ เห็นไหมมันจะเป็นคนละเส้นครับ ซึ่งต่างกันกับตรงนี้ครับ เรา auto join line ผมคลิกขวานะครับ auto join line กด L ดินสอก่อนนะ แล้วคลิกขวาครับ auto join line ผมกดคลิก คลิก เห็นไหมครับ มันจะกลายเป็น นะครับชิ้นเดียวกันเลย <laughs> อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ โอเค ต่อไปครับ ถ้าเราอยากจะจอยกันล่ะผมกด L ดินสอนะ ผมเอาไม่เอา auto join line ออกไปแล้วกดตรงนี้ครับ ถ้าผมต้องการที่จะเชื่อมต่อกันล่ะ ให้เส้นตรงนี้ ทำได้นะครับ ในโปรแกรม Layout มีคำสั่งที่เรียกว่า join ครับ เหมือนกาวครับ กด join ครับ คลิก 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 เรียบร้อยเลยครับ มันก็จะกลายเป็น shape เดียวกันเลยนะครับ นี่บอกไว้ก่อนว่าง่ายมาก หรือมีคำสั่งอีกอันหนึ่ง split ครับ อันนี้เหมือนกันเลย split ก็คือการตัดครับ จึ๊บ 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 เรียบร้อยครับ ง่ายไหม มันเหมือนโปรแกรมเด็กเล่นเลยอะคือถ้าใครใช้ CAD มาก่อนก็จะงงเฮ้ยมันไม่เหมือนกันเลยนะครับนะหลักการนะครับในการทำงานนะเอาละต่อไปสุดท้ายครับ shape เหล่านี้ครับคลิกซ้ายค้างไว้เลื่อนได้ ถูกไหมครับ และมันจะมีจุดหมุนตรงนี้ครับเนี่ยคลิกซ้ายค้างไว้ครับ หมุนได้ครับ กี่องศาครับหมุนได้เลยนะครับนี่หมุนได้เลยครับ45องศานะครับ และยังสามารถสเกลได้ด้วยครับ ดึงอย่างนี้ครับ ดึงอย่างนี้ครับ แล้วก็ดึงอย่างนี้ครับ และนี่แหละครับคือ basic นะในการเริ่มต้นในการเรียนรู้นะในโปรแกรม Layout นะครับ การใช้คำสั่งดินสอนะทำได้แบบนี้แหละครับ